ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีตุลก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมังกรเรียกได้ว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนับได้ว่าจุดที่ดีในชีวิตของคุณยังโคจรได้ดีอยู่ชีวิตของคุณยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ภพพันธุคือเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติความมั่นคงของชีวิตเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีตุลเองจะมีจุดของการก่อร่างสร้างตัวจะมีจุดของการลงหลักปักฐานแล้วก็ลงรากฐานเกี่ยวกับความมั่นคงเกิดขึ้นได้แต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์นะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมังกรซึ่งถือว่ามีดาวเสาร์ครองเรือนอยู่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณลงมือไปอาจจะมีอุปสรรคภาระและก็ปัญหาเกิดขึ้นให้คุณต้องแก้ไขตลอดระยะเวลาได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งหลังจากวันที่ 9 มีนาคมในเวลา 12:38 น.ดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายหลุดออกจากเรือนมังกรและยกเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีกุมซึ่งถือว่านะครับภพเรือนของราศีกุมนั้นเป็นภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าจุดของการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่เริ่มเปิดโล่งขึ้นชีวิตที่มีความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ตรงนี้อาจจะเจอแรงกดดันและก็ความอึดอัดจากดาวเสาร์อยู่เพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์กับดาวศุกร์นั้นนับได้ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันมีความห้ำหั่นกันในลักษณะของความทุกข์ความไม่สบายใจเกิดขึ้น ชาวราศีตุลเองอาจจะเจอสถานการณ์ของความอึดอัดใจมีความรู้สึกตึงๆเครียดๆในสภาวะจิตใจหน่อยนะครับก็ต้องอดทนสักหน่อยเพราะเรื่องราวของสภาวะจิตใจอาจจะถูกกดดันจากดาวเสาร์เกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์ซึ่งอยู่เคียงข้างตัวของคุณนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับข้อดีก็คือดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชอีกด้วยอุจจาวิราชก็คือตำแหน่งก่อนที่จะขึ้นไปเป็นมหาอุดณเรือนมีนนั่นเอง ทำให้ในเรื่องราวการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนั้นยังเป็นจุดของการขับเคลื่อนชีวิตได้ดีอยู่มีความสำเร็จดีอยู่แล้วก็มีลักษณะของการที่เรียกว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นลงหลักปักฐานแล้วก็การเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะภพเรือนตรงนี้เป็นภพเรือนแห่งปุตตะภพเรือนแห่งการเริ่มต้นเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นปุตตะความหมายก็คือการเริ่มต้นการเริ่มต้นที่จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้พบเจอนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้นับตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมชาวราศีตุลคนไหนคาดหวังต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในช่วงเวลานี้หรือในเดือนนี้นับเป็นจุดจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะต้องพบเจอเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงาน การโยกย้ายถิ่นอาศัย หรือการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งในลักษณะที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนเกิดขึ้น มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณเองค่อนข้างที่จะลงตัว และก็มีความสำเร็จที่ตามมาจากจุดที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม แต่นั่นแหละครับ อุปสรรคภาระปัญหาอาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางเกิดขึ้น ก็อย่าซีเรียสมันมากนัก เพราะมันจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันก็จะมีสถานการณ์ของอุปสรรคภาระและก็ปัญหาเกิดขึ้นในการกดดันคุณ เพราะเนื่องจากว่าดาวคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์ก็ยังอยู่เคียงข้างคุณนั่นเอง แต่โดยภาพรวมแล้วชีวิตของชาวราศีตุลเองถือว่าในเดือนนี้มีจุดของการก้าวหน้าเติบโตและเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในลักษณะทิศทางที่บวกขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ก็นับได้ว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับ ในการขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดี เพราะเนื่องจากว่านะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 ที่โคจรประกบคู่กับดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นคู่มิตรกัน ก็ยังเป็นจุดของการเกื้อกูล อังคารยัง support ดูแลทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณราบรื่นเป็นอย่างดี ขับเคลื่อนได้ดีเลยทีเดียวครับ และต่อให้มีการโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุม ก็จะเป็นจุดของการเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นนะครับใครที่คาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนงาน ใครคาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่ง หรือการโยกย้าย ช่วงเวลาในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัว ได้ตามเป้าหมาย ได้ตามคาดเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรียกว่าทุกๆการเปลี่ยนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่จุดที่มั่นคงกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิม แต่นั่นแหละครับ อาจจะเต็มไปด้วยภาระ ความอึดอัด ความกดดัน และก็ความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่กดดันอยู่ และนอกจากนั้นครับดาวประจำตัวของคุณก็ยังเจอกับดาวอาทิตย์ที่อยู่เคียงข้างกัน ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะครับเป็นคู่สมพล มันก็เปรียบเสมือนกับการเกื้อกูลในความสำเร็จได้ดีมากๆ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ อาทิตย์มาจากเรือนลาภะ ลาภะก็คือเรื่องราวของโชคลาภ โชคลาภที่ปรากฏขึ้นมาทำให้ชาวราศีตุลเองนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับการเริ่มต้น มักก่อเหตุหรือปัจจัยในการที่จะได้โชคได้ลาภกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถึงบอกไงครับว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่ หรือนะครับคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นจุดของการตั้งต้นตั้งหลักและก็ตั้งตัว ในช่วงเดือนนี้นับว่าเป็นจุดที่ดีในการเริ่มต้นแล้วประสบความสำเร็จขึ้นมา หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีในการเปลี่ยนแล้วประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งจุดที่สำคัญเลยที่สุดเลยก็คือดาวพฤหัสบดีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของราศีตุลนั่นแหละครับ ที่เป็นจุดของการขับเคลื่อนในเรื่องราวของธุรกิจ และก็การงานของคุณที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ดาวพฤหัสเองนะครับเล็งตัวของชาวราศีตุลอยู่พฤหัสติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์การที่ดาวอุดมเกณฑ์เล็งตัวของคุณแบบนี้นะครับก็ถือว่าชาวราศีตุลเองจะได้รับอานิสงส์ในการขับเคลื่อนชีวิตด้วยการที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ support ดูแลและก็เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีในการขับเคลื่อนในลักษณะที่เขาช่วยเหลือและก็ประคับประคองให้คุณได้เจอจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันพฤหัสจึงนับได้ว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญเลยทีเดียวครับที่เป็นตัวการันตีได้ว่าชาวราศีตุลนะครับจะมีจุดของการเริ่มต้นหรือการพัฒนาที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนั้นโคจรเข้าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ณเรือนของราศีมังกรตรงนี้นับได้ว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับที่ดาวอังคารของคุณแข็งแรงสักขนาดนี้เพราะเนื่องจากว่าความหมายของคำว่าการเงินเป็นมหาอุดก็เท่ากับว่าในเรื่องราวของการเงินของคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตได้เงินที่คุณจะสามารถลงหลักปักฐานและก็จะสามารถสร้างหลักปักฐานที่มั่นคงให้กับคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับจุดจังหวะดาวอังคารที่เป็นมหาอุดอยู่ณเรือนของมังกรซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของพันธุมันก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าคุณมีเกณฑ์การได้ทรัพย์ใหญ่เกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยนะครับจากการที่เรียกว่าเอาเงินไปแลกซื้อมาหรือทรัพย์จะสามารถทำเงินให้กับคุณก็ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ของคุณนั้นในรูปแบบของการเงินถือว่าลงตัวและก็ดีมากๆเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งดาวอังคารของคุณนะครับจะทำการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวันที่ 15 มีนาคมในเวลา 23:51 น.จะยกออกจากความเป็นมหาอุดในเรือนมังกรโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมซึ่งถือว่าเป็นภพปุตตะ ปุตตะคือเรื่องราวของการเริ่มต้นถึงบอกนะครับว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นชาวราศีตุลเองโดดเด่นซะเหลือเกินเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่หรือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะครับก็อาจจะต้องเจอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตในหลายๆอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานถิ่นอาศัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการที่จะต้องได้ลู่ทางโอกาสในการหาเงินหาทองช่องทางใหม่ๆกับเขาได้ด้วยเงินที่อยู่ในปุตตะก็เปรียบเสมือนกับว่าลู่ทางในการสร้างสรรค์เงินก้อนใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆให้กับคุณในการหาเงินนะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนับว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณถือว่าดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับดาวอังคารที่อยู่ณเรือนกุมตรงนี้ก็ถือว่านะครับได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวอังคารเองก็อยู่ในจุดที่แข็งแรงอยู่นั่นเอง ส่งผลทำให้ขับเคลื่อนชีวิตได้ดีมีเงินก้อนใหญ่มีเงินก้อนโตกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่านะครับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณในเดือนนี้ เรื่องการเงินก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลงตัวมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีตุลนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นทั้งดาวประจำตัวด้านการเงิน และก็ความรักของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เหมือนที่บอกไปว่าอังคารถือว่าเดินตำแหน่งที่ดีมาโดยตลอด อังคารก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมังกรครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนชีวิตของคุณในลักษณะของดาวมหาอุดแบบนี้ เท่ากับว่าชาวราศีตุลเองจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น ในลักษณะที่จะทำให้คุณเองมีเงินก้อนใหญ่ และก็มีโอกาสได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะของความรัก ก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ารักจะมีจุดของความเป็นอะไรที่มันมีความมั่นคงเกิดขึ้น ความหนักแน่นในความรักที่พัฒนาขึ้น หรือเติมเต็มให้กับคุณจนเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับการเงินนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินที่ดีขึ้น มันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ส่งผลเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน รักของคุณในเดือนนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับรักที่จะเจอจุดของความสำเร็จ การพัฒนาความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งจังหวะที่เรียกว่าดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในเรือนมังกร ช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับความรักนะครับก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีเรียกได้ว่านะครับ6นะครับก็คือดาวประจำตัวอังคารก็คือดาวเกี่ยวกับความรักมาอยู่เคียงข้างกันตลอดแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะได้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณสำหรับคนโสดทำให้คุณได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจ แต่ความรักของคุณจะไปประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดี ในช่วงหลังจากวันที่ 15 นะครับ รออังคารย้ายก่อนในวันที่ 15 มีนาคม ในเวลา 23:51 น.เมื่ออังคารย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมแล้ว จะประกบคู่กันกับดาวศุกร์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับภพเรือนนี้เป็นภพปุตตะภพแห่งการเริ่มต้น ก็เหมือนที่บอกเลยครับว่าทุกๆการเริ่มต้นจะดีเสมอ นั่นหมายความว่าใครที่โสดอยู่ คุณที่มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ก็จะทำให้รักครั้งนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณ จะเป็นรักที่ประสบความสำเร็จ และก็เป็นรักที่นำพาคุณให้กับการที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น และจะลงตัวสร้างหลักปักฐานที่มั่นคงได้เลยทีเดียวล่ะครับเพราะฉะนั้นคนโสดก็ถือว่าเป็นจังหวะและก็โอกาสที่ดีของคุณมากๆ ในการที่คุณจะมีโอกาสสละโสดเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ค่อนข้างลงตัวตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวครับ มีความเข้าอกเข้าใจกันดี มีเรื่องราวของการ support สนับสนุนกันและกันได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นจุดลงตัวด้านความรักของคุณถือว่าดีมากๆนั่นเองครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้ ก็ต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ของคุณนั้น นับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ ในการที่คุณจะสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ในการที่ชาวราศีตุลจะลงหลักปักฐานที่มั่นคงขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จตามมา จนก่อร่างสร้างตัวสร้างสรรค์ความมั่นคง ให้เกิดขึ้นแก่ชาวราศีตุลอย่างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่านะครับชาวราศีตุลในเดือนนี้ นับได้ว่านะครับดีในทุกๆ เรื่องราวกันเลยทีเดียว การงาน การเงิน และก็รวมถึงความรัก ก็ถือว่าเป็นจุดของการได้มีโอกาสในการเริ่มต้น โอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่เข้าไปสู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมทั้งสิ้น ทำให้นะครับในเรื่องราวของบทสรุปในเดือนมีนาคมนี้ จึงนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ ของชาวราศีตุลนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับ